สวัสดีค่ะ พี่พิงน้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะกลับมาในคลิปนี้เป็นคลิปแห่งความบันเทิงล้วนๆนะคะพี่น้องเพื่อเราจะได้คลายเครียดบ้างในระหว่างที่ตึงเครียดณขณะนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ให้ชื่อว่า Pick a Card นะคะกับ คุณจะมีโชคลาภจากทางไหนบ้างเร็วๆนี้นะคะโดยวิธีการนะคะให้พี่น้องนั้นเลือกกองไพ่นะคะซึ่งมีทั้งหมด3กองด้วยกันนะคะโดยมี ไพ่นะคะ รูปไพ่กองที่1กองที่2กองที่3นะคะพี่น้องคะนะ วิธีการก็คือให้พี่น้องทำใจสบายๆแล้วมองไพ่มองกองไพ่นะคะ เอาที่ตัวเองรักชอบนั่นเองนะคะแล้วอธิษฐานจิตนะคะลองดูนะคะทำจิตให้นิ่งสบายๆนะคะอันนี้เป็นเพียงเกมนะคะพี่น้องค่ะนะเพื่อคลายเครียดเท่านั้นนะ แล้วก็ประเดี๋ยวจะถามไพ่ว่าพี่น้องจะมีโชคลาภเข้ามาทางไหนบ้างเร็วๆนี้นะคะพี่น้องค่ะนะ พี่น้องลองนะคะเล็ง ไพ่รูปไพ่นะคะทั้ง3กองเนี่ยพี่น้องชอบไพ่กองไหนนะคะพี่น้องนะให้เลือกกองเดียวนะคะพี่น้องค่ะนะประเดี๋ยวก็จะถามว่าเราจะมีโชคลาภเข้ามาทางไหนบ้างนั่นเองค่ะเร็วๆนี้นะคะพี่น้องค่ะนะนี่คือกองที่1รูปที่1นะคะกองที่2รูปที่2กองที่3นะคะพี่น้องทำใจสบายๆนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะแล้วมอง กองไพ่รูปหน้าไพ่ที่เราชอบที่สุดนะคะพี่น้อง อันนี้ก็จะมีรูปผู้หญิงผู้ชายนะคะนี่นะแล้วก็กองที่2ก็จะเป็นเด็กผู้หญิงน่ารักน่ารักเนี่ยนะคะพี่น้องค่ะ กองที่3ก็จะเป็นผู้หญิงเหมือนกันแต่ดูว่าจะโดดเดี่ยวนะคะและก็มีนะรูปของคนรักนะซึ่งมองเห็นอยู่ไกลๆเนี่ยนะคะพี่น้องค่ะนะลองดูเนาะ ป้าหมอให้เวลานะคะ2วินาที <laughs> และเดี๋ยวเราเลือกในใจนะคะว่ากองที่1กองที่2หรือกองที่3และเราจะ ให้ไพ่เป็นตัวบอกนะคะว่าเราจะมีโชคมีลาภเข้ามาทางไหนบ้างค่ะเร็วๆนี้นะคะ โอเคค่ะเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องค่ะนะขออนุญาตเคลียร์พื้นที่หน่อย ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่นะคะนี่ เอากองที่1ก่อนนะคะ กองที่1นะ กองที่1ก็คือ ภาพนี้นะคะ พี่น้องท่านไหนที่เลือกกองที่1นะ ลองดูนะคะ มองเห็นชัดหรือเปล่า อย่าเครียดนะคะเป็นคลิปแห่งความบันเทิงนะคะเป็นการเสี่ยงทายหรือเป็นเกมนะคะเล่นๆสนุกสนุกกันนะคะพี่น้องค่ะนะ มาดูนะคะให้ไพ่ชี้แนวทางนะคะสำหรับคนที่เลือก ท่านไหนที่เลือกกองที่1นะคะ ดูนะคะว่ามีโชคมีลาภเข้ามาทางไหนบ้างนะ โอเค เอากันเลยค่ะจะเปิดไพ่ทั้งหมด10ใบนะคะดูเฉพาะโชคลาภเท่านั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นโชคจากการงาน นะคะหรือโชคลาภลาภลอยนะคะจากการเสี่ยงอย่างนี้นะ ได้เงินมาทางไหนบ้างดูกันค่ะเร็วๆนี้นะคะ
ผู้ที่เลือกกองที่หนึ่ง
ก็ไพ่ก็ชี้ออกมาแล้วนะคะว่าพี่น้องนั้นเนี่ย ดูท่าทางว่า นะ โชคลาภนะคะ การเงินนั้นเนี่ยดูว่าน่าจะมาจากการงานเป็นหลักละค่ะพี่น้องเร็วๆนี้นะอย่างเงี้ยและดูว่าจะต้อง ทำงานเพิ่ม นะภาระงานจะต้องเสร็จนะถึงจะมีเงินเข้ามานะคะพี่น้องนะแล้วก็ในลักษณะของการเดินทางเป็นหลัก นะและในส่วนของถามว่าโชคลาภลาภลอยพอที่จะมีเข้ามาหรือเปล่า รู้สึกว่าไม่ค่อยจะเด่นเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าจะเด่นก็คือเรื่องของการทำมาหากินโดยทำงานเป็นหลักและการใช้สมองเป็นหลักนะคะนี่ และ รายได้ก็ได้มาจากโปรเจกต์งานนะคะ ได้มาจากการ โปรเจกต์งานหรือภาระงานของเราที่เสร็จ นะคะเสร็จตามกำหนดและก็จะได้งานมานะคะพี่น้องส่วนในเรื่องของการที่เราจะได้เงินมาจาก การเสี่ยงนั้นเนี่ยดูว่ามันจะไม่สวยนะคะพี่น้องกองที่1เนาะแต่ดูว่าจะไม่ค่อยที่จะสวยเท่าไหร่นะ ในเรื่องของโชคลาภก็มีการขัดลาภตัวเองนะคะพี่น้องขัดลาภตัวเองหน่อยหนึ่งจะซื้อดีหรือไม่ซื้อดีประมาณนี้นะ ส่วน นะคะที่จะได้แล้วก็สวยในเรื่องของการเงินนะคะก็คือมาจากการลงทุนนี่นะคะและการเงินซึ่งมาจากผู้ ลงทุน นะคะมี คนที่ลงทุนร่วมด้วยนะคะ มีนายทุนว่าอย่างนั้นนะคะไพ่เศรษฐีขึ้นฉะนั้นพี่น้องที่เลือกกองที่หนึ่งนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราดูว่า อาการเงิน ที่เราต้องการที่จะหามานั้นเนี่ยลงทุนเป็นหลักค่ะนี่สำหรับ2ดาบนี่ตัดสินใจได้เลยค่ะ ในการลงทุนนะคะทำกิจทำการอะไรเร็วๆนี้ก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาหลักค่ะนะแต่ว่าปัญหาอุปสรรค มีค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะฉะนั้นพี่น้องก็ต้องศึกษา ในข้อมูลให้ดีนะคะ ข้อมูลในเรื่องของการลงทุนให้ดี ส่วนเรื่องของโชคลาภลาภลอย พี่น้องที่เลือกกองที่1ไม่เด่นนะคะ พี่น้องค่ะนะ อันนี้ก็ขอบอกนะคะ พี่น้องเลือกกองที่1ก็เป็น เกมเกมหนึ่งเท่านั้นนะคะ พี่น้องนะ เพื่อ ความบันเทิงนะเอาอย่างนั้นโอเคนะคะ เอาละขอให้พี่น้องเลือกกองที่1โชคดีนะคะ พี่น้องนะเฮงเฮงรวยรวยต่อไปมาดูพี่น้องที่เลือกกองที่2บ้างนะคะ
ต่อไป
มาดูพี่น้องที่เลือกกองที่2นะคะ เป็นแบบไหนบ้างดูกันค่ะ สำหรับกองที่2นะขออนุญาตจับไพ่จำนวน นะคะ ถามไพ่ดูจำนวน10ใบนะคะ มาแล้วนะคะ ราชาไม้เท้าใบที่2นะคะสตริงนะ ใบที่3นะคะอุ้ย10เหรียญมาละค่ะพี่น้องจ๋านะสำหรับคนที่เลือกกองที่2 <laughs> นะรู้สึกว่าจะโชคดีอยู่นะคะ แล้วก็เทมเรนอุ้ยไพ่ดีนะคะ และก็นะเด็กถือถ้วยนะคะ และก็ หน้าเทพแห่งเวทมนต์ค่ะแน่ The Magician และก็ Wheel of Fortune อุ้ยไพ่ดีนะคะไพ่ใหญ่ขึ้นหลายตัวอยู่นะคะ พี่น้องจ๋านะ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวนะ ในหัวข้อที่ว่าเราจะมีโชคลาภจากทางไหนบ้างนะคะ มาดูกันนะ เอาละค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องที่เลือกกองที่ 2นะคะ ถือว่าโชคดีมากเลยนะคะ การเงิน นะคะ ได้จากทางไหนบ้างนะคะ พี่น้องค่ะมาดูกันนะ ได้มาจากการงานโปรเจกต์งานเป็นหลักละค่ะพี่น้อง ได้มาจากแรงงานแรงสมองของเราเป็นหลักละนะ และยังได้มาจากนะคะ ในเรื่องของธุรกิจที่ค้ากำไรนะ อย่างเช่นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สินที่ดินบ้านช่องนี้ได้ด้วยนะคะ เกี่ยวกับโปรเจกต์งานต่างๆนะคะ ที่ใช้สมองนี่นะคะ อย่างนี้เลย ส่วนถ้าจะถามว่าในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยได้ไหม ได้จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ด้วยนะคะ พี่น้องค่ะนะสำหรับไพ่แบบนี้นี่ก็ถือว่าดี ดีนะคะ ดีมากมายก่ายกองนะ และในลักษณะของการที่ พี่น้องนะคะ ได้โชคจากการงาน โชคจากทรัพย์สินนะคะ โชคจากทุนทรัพย์นะอย่างนี้ได้ด้วย แล้วก็โปรเจกต์งานนะคะ ที่วางแผนเอาไว้แล้วก็ลงมือทำไปก่อนหน้านี้ ก็จะส่งผลดีต่อไปนี้เร็วๆนี้นะคะ ฉะนั้นผู้ที่เลือกกองที่2นั้นถือว่าสุดยอดค่ะ พี่น้องคะตบมือให้หน่อยเลยนะคะ โอเคเลย ต่อไปมาดูผู้ที่เลือกกองที่3บ้างนะคะในหัวข้อที่ว่า
การนะคะสำหรับพี่
คุณจะมีโชคลาภ นะคะจากทางไหนได้บ้างนั่นเองนะคะ มาดูกองที่3กันค่ะ สำหรับกองที่3นะคะใบแรกออกมาแล้วนะคะเด็กถือ ดาบนะคะกองที่2โทษนะคะใบที่2ก็จะเป็นอัศวินไม้เท้าใบที่3นะคะ9เหรียญอุ้ยสวยงาม นะ9เหรียญมาแล้วนะคะอ้าวและก็เดอะเลสนะคะ และก็นะคะ3ไม้เท้าและก็2ไม้เท้าอุ้ยสวยนะคะและก็2ถ้วยนะ และนะคะ เด็กถือไม้เท้า และก็ ราชินีไม้เท้านะคะ และ ราชินีดาบนะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่3ก็ไม่เลี้ยวนะคะพี่น้องคะนะมาดูกันนะนี่ เดี๋ยวนะ พี่น้องที่เลือกกองที่3นะคะก็เขาบอกว่าจะมี โชคลาภลาภลอยนะคะเข้ามา ได้มาทางไหนนะคะก็คือได้มาจากการงานโปรเจกต์งานแต่ก็บอกว่าห้าม นะคะใจร้อนใจด่วนใจเร็วนี่อย่างนี้นะคะเหมือนเด็กนี่ นะคะก็พยายามนะคะพี่น้องนะหาเงินเข้ามาเนี่ย ในเรื่องของโปรเจกต์งานเราก็จะต้อง ดูดีๆนะ ตั้งอกตั้งใจนะคะทำ ผลงานออกมาเนี่ยให้ดีก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาละค่ะเนาะนี่นะคะมาจากการงานเป็นหลักนะคะและ เราถามว่า จะได้โชคลาภ นะคะมาจากทางไหนบ้างอันที่หนึ่งได้มาจากโปรเจกต์งานได้มาจากผู้ร่วมทุนร่วมหุ้นนะคะได้มาจากลูกค้านี่นะคะทั้งหมดเลยนี่ นะและได้เงินมาจากการเสี่ยง หรือเปล่า มีโอกาสเหมือนกันนะคะขึ้น9เหรียญเนี่ยนะคะ และได้เงินมาจากคู่รักนะคะคนอุดหนุนนี่นะคะ นะเหลือแต่ว่าเราอย่าใจร้อนใจด่วนนะคะนี่ไม่ได้ดังใจหรืออย่าเกิดความโลภนั่นเองนะคะ ในการที่จะ หาเม็ดเงินเข้ามานะคะฉะนั้นในกองที่3ก็ถือว่าดีนะคะพี่น้องนะก็คือเราจะได้เงินเข้ามา หลายช่องทางว่าอย่างนั้นนะหนึ่งในเรื่องของโปรเจกต์งานนะคะสองในเรื่องของการเสี่ยง นะอันนี้ได้อยู่นะคะสำหรับกองที่3และได้มาจาก ลูกค้าหรือได้มาจากคนรักหรือมีคนมอบให้ อันอย่างนี้กันนะคะพี่น้องนะฉะนั้นป้าหมออวยพรให้พี่น้องกองที่3เฮงเฮงรวยรวยค่ะ โอเคค่ะพบกับ Pick a Card นะคะในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ